โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะผมก็จะมาสอนการเปิดประตูอีกแล้วเช่นเดิม แต่ใน part นี้เราจะไม่เปิดโดยใช้ proximity prompt เหมือน part ที่แล้ว เราจะใช้เป็นการ touch หรือการแตะสัมผัสกับประตูเพื่อเปิดนั่นเอง ซึ่งก็เหมือนเดิมไม่พูดมาก ทำเลยดีกว่า ผมก็จะสร้างประตูเหมือนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมก็จะให้มันเล็กลง ไม่ให้มันใหญ่เกินไป อ่าเป็นไง สวยป่ะทุกคน ว้า ประตูเหล็ก โอเค หลังจากนั้นตัวนี้เป็นลูกบิด เป็น circle แล้วกัน อืม ตัวนี้เปลี่ยนชื่อด้วยนะฮะ อย่าลืมชื่อสำคัญมากทุกคน constraint โอเค กรณีที่เรามี part ที่เป็นประตู แต่เราไม่อยากเอามารวมกันนะผม เราสามารถทำวิธีนี้ได้ก็คือวิธีใช้ weld เจ้าตัว weld หรือตัวเชื่อมนั่นเอง โดยกดไปที่ part ที่เราต้องการจะเชื่อม แล้วก็ไปเชื่อมกับประตูปึ๊บอย่าลืมว่าเวลาเรา weld เราห้าม anchor part เด็ดขาด เพราะเรา weld ไปแล้วมันก็จะ anchor ไปในตัวเลย ต่อไปเจ้าตัวประตูก็อย่าลืมว่าเอาไป anchor กับเจ้าตัว constraint เพื่อทำการหมุน โอเค มีประมาณนี้ ทำการกรุ๊ปซะ ก็จะได้แล้ว โจ touch แล้วกันอันนี้ อีกอย่างที่ลืมไม่ได้นะผม แน่นอนว่าต้องเป็นเสียงในการเปิดประตู รอบนี้ผมจะใช้เป็นเสียงประตูเหล็ก เดี๋ยวดู อ่ารอบนี้ไม่ใช่ประตู Minecraft แล้วนะครับ โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Object ของประตูประมาณนี้ เรามาโฟกัสในส่วนของสคริปต์กันเลย สคริปต์ก็จะตั้งชื่อเป็น door touch อือหือเออเป็น door เฉยๆกันโอเค เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะผมวิธีการเขียนโค้ดที่ดีเราควรจะเขียนกำกับไว้ด้วยว่าส่วนที่เราเขียนอยู่มันคืออะไร เพื่อที่ว่าอนาคตคุณเขียนโค้ดมันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณมากๆเลย อ่า อย่างแรกเราต้องประกาศเอ่อ service tween นะผม tween service เท่ากับ game get service tween service ก็เป็นการเรียกใช้ tween service นะผม ถ้าไม่เรียกก็ใช้ไม่ได้ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ object มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ door นะผม เจ้าตัว door ตรงนี้ ที่เราจะใช้ในการสัมผัสเพื่อเปิดนั่นเองโอ้ยผมสอนเขาว่าอย่าตั้งชื่อให้มันแปรปรวนแล้วตัวเองก็ตั้งชื่อซะงงเลย โอเคประมาณนี้ ถ้าเกิดเราตั้งชื่อเหมือนกันผมเวลาเราเขียนประกาศเนี่ยมันก็จะมี door ทั้งสองอันโค้ดมันก็ไม่รู้เราหมายหมายถึง door แบบ part หรือ door script ประมาณนั้น ขอโทษครับ โอเคมาเลย door เท่ากับ script parent door ก็ประกาศถึงตัว door ไป ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว constraint ก็คือเจ้าตัวที่เราใช้ในการหมุนเอง dot constraint ต่อไปจะเป็น sound เท่ากับ script parent door dot metal เอ้ย ใช้เป็นใช้เป็น fire first shell ก็ได้นะผม metal door slam แล้วเราก็จะมีแค่นี้นะ มีเจ้าตัว door ตัว constraint แล้วก็เสียงแค่นั้น ต่อไปมาในส่วนของ tween โอเค ในส่วนของ tween ผมจะมาสอนเขียนให้มันสั้นลงนะผม จากสังเกตจาก อี พี ที่แล้วเราเขียนเหมือนมันจะ มันจะเยอะเป็นสี่ ห้า หกบรรทัดนี่แหละ แต่ผมจะมาสอน เช่น เหมือนเดิม tween go open เท่ากับ อี พี แล้วเราเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาเอ่อเอ่อเซตค่าข้างนอกทีหลัง แต่ อี พี นี้ผมจะสอนเขียนให้มันสั้นลงและง่ายขึ้น ก็คือเราจะเซตค่า tween ภายในตัวแปรที่เก็บค่า tween เลย ก็คือใส่ในนี้ ตัวอย่างเช่น c-frame คือค่าที่เราต้องการใช้ในการ tween เราต้องการ tween ค่า c-frame ของอะไรก็คือของเจ้าตัว constraint นั่นเอง ก็ constraint c-frame คูณ c-frame angle ก็คือ angle คือการหมุน เป็นศูนย์ and ผมลืม อ่า อี พี ที่แล้วผมลืมใส่วิธีการแปลงค่าตัวเลขให้กลายเป็น อ่า rad หรือ radians หรือเป็นค่าองศา ใช่ปะน่าจะใช่ ในทางคณิตศาสตร์ครับ ก็จริงๆไม่ใช้ก็ได้ แต่ผมว่าใส่มาจะดีกว่านะ ก็คือมันจะแปลงค่าตัวเลขที่เราใส่เนี่ยให้เป็นค่าของ radians ลบเก้าสิบ โอเค เก้าสิบ น่าจะพอดี ต่อไปอีกตัวก็เป็นตัวแปรของ tween close นะผม ก็เหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยนจากที่เราเขียนแยกเอามารวมในที่เดียวก็คือแค่นี้ สั้นไปทุกคน จากจริงๆอ่ะ ถ้าเราเขียนเหมือน อี พี ที่เรามันจะเป็นสี่บรรทัดเนาะ แต่เราเอามารวมในนี้ก็คือที่เหลือก็แค่ประกาศใช้เลย เช่น tween door open เท่ากับ tween service แล้วก็เป็น create constraint part ที่เราจะใช้ tween แล้วก็สร้าง tween info มาให้เหมือนเดิมครับ เราจะสามารถสร้างจากข้างนอกก็ได้ แต่ผมจะสร้างจากข้างนอกกรณีที่มันทำงานเยอะมากกว่านี้ อ่า and tween go open นั่นเอง ต่อไปก็เป็น tween ต่อไม่ใช่ close เท่ากับ tween service create เอา remove ใช่ create constraint and tween info dot new หนึ่งจุดห้า and tween go close โอเค ก็ไปที่เรียบร้อย ก็จะได้สั้นๆเลยสี่บรรทัด จากนั้นเราก็เอาไป play ใช้งานได้เลยผม มาในส่วนต่อไปเป็นส่วนของประตู ส่วนนี้จะเป็นส่วนในการ touch เพื่อเปิดประตูแล้วนะครับ มาผมจะเขียนโค้ดไปแล้วก็อธิบายไปเลยนะ โอเค แล้วก็ประกาศถึง door แล้วก็ใช้ touch ก็คือตัว touch เนี่ยจะเป็น จะเข้าเงื่อนไขก็ต่อเมื่อมีการแตะ มันก็จะมีทั้ง touch end ก็คืออันนี้คือตอนเริ่มแตะหรือตอนแตะเสร็จแล้ว แต่เราไม่ใช้เราใช้แค่ touch นะครับผม dot connect เมื่อประตูถูกสัมผัสให้เชื่อมต่อกับฟังก์ชัน ในส่วนที่เพิ่มมาของอ่าเงื่อนไขนี้เราจะเพิ่มพารามิเตอร์ตรงนี้นะผม ซึ่งผมจะตั้งชื่อพารามิเตอร์ตรงนี้ว่า hit พารามิเตอร์ hit นั้นมีหน้าที่อะไร ก็คือว่า เวลาเจ้าตัวประตูเนี่ยมันถูก touch หรือถูกสัมผัส มันก็จะได้ค่า hit ออกมา ซึ่งค่า hit เนี่ยมันจะเป็นค่าแทนกับสิ่งที่มันถูกสัมผัสด้วยครับ ก็คือผมจะมาใช้ในการหาสิ่งที่มันสัมผัสกับเจ้าตัว door touch ตัวอย่างเช่นผมจะหาเอ่อ humanoid ในการเปิดประตูนะ ผมก็จะประกาศว่า local humanoid เท่ากับ hit คือพารามิเตอร์หลังจากที่ประตูถูกแตะ ก็จะเป็นค่าพารามิเตอร์ hit ออกมา แล้วก็หาต่อว่า hit parent hit parent ก็คือสิ่งที่มันมาแตะกับเจ้าตัวพารามิเตอร์ hit นั่นนะ parent ของมันอะมีสิ่งที่เราตามหาอยู่หรือเปล่า ก็คือเราต้องการหา humanoid ก็คือตัวอย่างเช่น เพื่อความเข้าใจของทุกคนนะครับยกตัวอย่าง นี่ คนมาแตะปุ๊บ ในฟังก์ชันบอกได้ค่า hit มาละ คนมันแตะละ มันก็จะได้พารามิเตอร์ hit แล้วก็มาหาว่า humanoid เท่ากับ hit parent shell humanoid ก็คือ hit parent ที่มันแตะอยู่ตอนนี้คืออะไรครับ ก็คือ humanoid มันก็จะเข้ามาหาในตัวผู้เล่นว่า ตัวผู้เล่นนั้นมีมี humanoid หรือไม่ ซึ่งผู้เล่นทุกคนก็ต้องมี humanoid อยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดมันเจอ humanoid มันก็จะทำงานในเงื่อนไขต่อไป ยกตัวอย่าง if humanoid then ให้ print แล้วกันเนาะ print humanoid dot name ตัวอย่างนะฮะ อ่าผมจะสัมผัสกับประตูนะครับปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะปริ้น humanoid ออกมา สัมผัส ก็คือมันเจอ humanoid ในตัวเรานะผม ซึ่งถ้าเกิดเอ่อ ถ้าทุกคนไม่มี humanoid ล่ะ แต่ตามหลักทุกคนจะมีนะครับ ถ้าไม่มี humanoid ก็ปูบกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ สัมผัสไปก็ ไม่ขึ้น เพราะว่าผมได้ทำการลบ humanoid ในตัวผู้เล่นออกไปแล้ว เราก็ ขยับไม่ได้ ก็คือถ้าผู้เล่นไม่มี humanoid ก็ตัวละครพังครับ หาไม่เจอประมาณนี้ อ่าเหมือนที่ทุกคนสังเกตเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าค่ามันขึ้นมาเยอะมากเลย เป็นหลักร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค ในกรณีที่ค่ามันขึ้นมาเยอะเกิน เราจะมีวิธีการ แก้ไขหรือป้องกันยังไง เพราะถ้าเกิดว่าค่ามันเยอะเกินเนี่ย แน่นอนว่ามันจะมีผลกระทบต่อเงื่อนไขของเราแน่นอน ซึ่งผมจะยกตัวอย่างผลกระทบ เช่น อ่าพอมันเจอ humanoid นะผมอยากให้มันเล่นแบบ เล่นเสียงแค่ครั้งเดียวเมื่อแตะ แต่ ถ้าเราไม่มีการป้องกันจะเป็นยังไงดู เห็นไหม เสียงมันจะรวนมากเลยทุกคน คือแบบมันแตะไปสองร้อยกว่ารอบอะ โคตรไว ก็คือเรามีวิธีแก้ดังนี้ ผมจะให้ทุกคนรู้จักกับตัวแปรที่มีชื่อว่า debounce ตัวแปร debounce ก็คือ เราตั้งมาเป็น debounce เท่ากับ false ก็คือตัวแปร debounce นะก็จะเป็นตัวแปร ประเภท bool value ก็คือจะมีแค่ เอ้ย bool เลย boolean ที่ผมพูดว่า bool value เพราะว่าอะไร เพราะว่า ในใน Roblox มันมีเป็น bool value ก็คือ boolean value ประมาณนั้น ก็คือเป็นตัวแปร boolean ที่มีแค่ true กับ false เหมือนหนึ่งกับศูนย์อะไรประมาณนั้น ซึ่งเราจะมาใช้ในการควบคุมการเข้าเงื่อนไข อย่างเช่นเนี่ยเราไม่มีการป้องกันการเข้าเงื่อนไขเลย คือเงื่อนไขเนี่ยจะทำงานซ้ำกี่รอบก็ได้ เป็นร้อยเป็นพันรอบมันก็ทำได้ แต่มันไม่ใช่จุดประสงค์ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีตัวแปรที่ชื่อว่า debounce เข้ามา เพื่อป้องกันการทำงานที่ ซับซ้อนกันที่มันทับซ้อนกัน เช่น อ่า if humanoid and debounce เท่ากับ false ก็คือเราสามารถเอามาเช็คใน รวมกับ humanoid เลยว่า ถ้าเกิดเจอ humanoid และ เจ้าตัว debounce เนี่ยมีค่าเท่ากับ false then ก็คือให้เข้าเงื่อนไข แต่พอมันเข้ามาในเงื่อนไขปุ๊บ ถ้าเราไม่เปลี่ยนค่ามัน พอเข้าเงื่อนไขปุ๊บ เราต้องเปลี่ยนค่ามันให้กลับเป็น true เนี่ยผม ก็คือพอมันเข้าเงื่อนไขมาได้ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็น true แล้วถ้ามันออกไปปุ๊บ มันจะไม่สามารถกลับเข้ามาได้ เพราะว่า มันค่ามันกลายเป็น true แล้ว เพราะฉะนั้นเราอยากให้มันกลับเข้ามาเข้าเงื่อนไข เราก็กำหนดกำหนดจบให้มัน เท่ากับ false เพื่อที่มันจะกลับเป็นค่า default ของมันที่เราตั้งไว้ว่าต้องเป็นค่า false เท่านั้นถึงจะเข้ามาในเงื่อนไขนี้ได้ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนตัว กำหนดตัว cooldown ตัว delay รอบในการเข้าทำงานของเงื่อนไขครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ปรับให้มันกลับเป็น false เนี่ย มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขอีกเลย ซึ่งทุกคนก็สามารถปรับได้ว่าอยากให้มัน อ่ากลับเข้าเงื่อนไขได้อีกทีตอนไหน ตอนประตูเปิดเสร็จอะไรประมาณนี้ ก็ยกตัวอย่างผมให้ wait สามเนาะ ก็มาดูผลลัพธ์กันเลย ปุ๊บ เห็นไหม เราก็จะสะบัดได้แค่ครั้งเดียว จากนั้นรอ สาม วินาทีเข้าไป ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีที่ใช้ในการควบคุมการเข้าเงื่อนไขที่ดี ที่ทุกคนควรเรียนรู้และนำไปปรับปรุงใช้ในการ อ่า เขียนสคริปต์ เพราะมันมีประโยชน์มากเลยครับ ทุกคนต้องใช้แน่นอน ถ้าคุณไม่ใช้ก็คือนั่นอ่ะ คุณแตะเป็นร้อยเป็นเป็นร้อยรอบนะ โอเค ประมาณนี้ก็เป็นการเช็ค โอเค เรามาในส่วนของ อ่า เปิดประตูกันเลย หลังจากที่เรามีค่านี้แล้ว เราก็เอาใส่เหมือนเดิม เท่ากับ true พอแตะประตูเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ประตู เอ่อ เล่น sound ก่อนนะผม sound play ก็คือเสียงการเปิดประตู ซึ่งเราก็จะเช็คเสียงว่าโหลดแล้วหรือยัง ภายในนี้ครบจบที่เดียวเลย ถ้าเกิด sound เล่นแล้วก็ sound play ก็เข้าเงื่อนไขได้ ก็ให้ อ่า tween door open play ไปเลย จากนั้นเมื่อประตู อ่า เปิดเสร็จแล้วเนี่ย เหมือนเดิมผมใช้ complete dot wait อ่า ก็คือหลังจากที่ประตูถูกเปิดแล้ว รอประตูจนกว่าประตูจะเปิดเสร็จ หลังจากนั้นรอ wait สาม เอ่อ สิ่งที่ผมจะทำก็คือเราจะแตะประตูแล้วให้ประตูเปิด จากนั้นรอ สาม วินาที ประตูจะปิดเองอัตโนมัติ แล้วก็ แล้วก็มาแตะอีกทีเพื่อเปิด พอ wait ปุ๊บ wait สาม tween door close play tween door close what the fuck เอ่อ dot complete dot wait จากนั้น อืม อ่าฮะ จากนั้นก็ปรับเจ้าตัว debounce ให้มันกลับไปเป็น false เพื่อสามารถเข้าเงื่อนไขได้ น่าจะถูกนะ เข้าเงื่อนไขปุ๊บ ปรับ debounce เท่ากับ true ไม่ทำงานซับซ้อน จากนั้นเล่นเสียงเปิดประตู พอเปิดประตูเสร็จ รอไป สาม วินาที จากนั้นทำการปิดประตูอัตโนมัติ แล้วก็สามารถเปิดประตูได้อีกครั้ง น่าจะใช่ เช็คแป๊บ มา แตะ อ้าว เฮ้ย ไหน อ่าอ่าอ่านี่ไงผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ ว่าเมื่อเราเวลไปแล้ว เราอยากแองช่อ แล้วผมแองช่อทำไม เฮ้ย หัวจะปวด ก็คือที่มันไม่เปิดเพราะว่าผม <laughs> ผมแองช่อประตูไว้นะผม อ่า เปิดปิดได้ซะด้วย เจ๋งไปเลย ไม่ใช่ลบเก้าสิบสิ มันต้องเป็นเก้าสิบ มาจะได้แล้วทุกคน ปึ๊บ นี่ยูทูบมันเหมือนจะพังเลยวะ เดี๋ยวผมรอสามวิ อ่า ปิดเอง ปุ๊บ โอ้ ทำไม ทำไมประตูมันจะพัง เออ ผมลืม ลืมเล่นเสียงตอนปิด นี่อะไร ที่ประตูมันจะพังนะทุกคน ผมน่าจะลืม นี่ยังชอบขอบไป ได้ละ ได้ละ เราต้องเป็นประตูที่มันดูเท่ๆสิวะ ทำไมมันกะลิกิ้งก้องอยู่เลย นี่ทุกคน ได้แล้ว นี่ ไม่ทำงานแล้ว พอเราใส่ดีเบลไว้ อ่า เปิดปุ๊บ ปุ๊บ ทำไมประตูมันก็ยังใหญ่เหมือนเดิม อ่า ก็เป็นที่เรียบร้อย ในการ เปิดประตูโดยการ touch นั่นเอง หรือถ้าทุกคนอยาก ปิดเอง ถ้าทุกคนอยากปิดเอง เอ่อ วิธีสำหรับผม ผมคิดดุนสดเลยแล้วกัน ก็คือ จะเพิ่มตัว bool value เข้ามา เป็น status ก็คือเวลาเราเพิ่ม bool value อันนี้จะเป็น เหมือนค่า bool value หรือ boolean เลยนั่นเอง ซึ่งผมก็จะประกาศไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ bool value เท่ากับ script dot parent dot status ผมจะเอามาใช้ในการควบคุมเพิ่ม then ก็คือ if value dot value เท่ากับเท่ากับ false then ก็คือเมื่อมันเป็น false เนี่ย ผมก็จะให้ แบบนี้เลยทุกคน ทุกคนต้องรอดูก่อนนะ ถ้าเกิด bool value ที่ผมเอามา ผมจะใช้ในการควบคุม status ของประตูก็คือ ประตูปิดและประตูเปิด เช่น ประตูปิดอยู่ก็ค่า value เป็น false ประตูเปิดค่า value เป็น true ผมจะเอามาใช้ในการควบคุมการเปิด เช่นอย่างนี้ถ้า value เป็น false then ก็ให้ทำการเปิดประตู หลังจากนั้น ประตูเปิดเสร็จ wait แล้วก็ให้ทำการ เราจะเอาการปิดประตูอัตโนมัติออกไป เพราะเราจะปิดเองนะครับ wait แล้วก็เปลี่ยนค่า value dot value เท่ากับ true ก็คือประตูถูกเปิดแล้ว เราจะสังเกตว่าทำไมค่า bool value ตัวนี้ถึงใส่ว่า value แต่ตรงนี้ถึงไม่ใส่ เผื่อใครที่สงสัยนะผม ใครก็ใครไม่สงสัยก็ เออก็ ก็คือมันต่างกันตรงนี้ผมใช้เป็นแค่ประกาศตัวแปรเฉยๆ แล้วกำหนดเป็น false แต่ในกรณีตรงนี้คือเราใช้เป็นตัวค่า value ของ boolean นะผม ซึ่งใน property มันก็จะมีเจ้าตัว value อยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ประกาศเนี่ย เราจะไม่สามารถปรับหรือเข้าถึงตัวมันได้ ก็เหมือนเราประกาศถึงไอ้พวกอะไรต่างๆพวกนี้ครับ ก็คือประกาศถึง value มันแล้วก็เปลี่ยนค่าใน value เป็น true ก็เช็คค่า value ประมาณนี้ ต่อไป เมื่อประตูถูกเปิดแล้ว else if else if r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  if อ้าวอ้าวอะไรเนี่ย bool value dot value true then ก็คือในส่วนนี้ก็จะเป็นเมื่อประตูมันมีค่า bool มีค่า bool value ตรง status เป็น true ก็คือประตูนั้นถูกเปิดไปแล้ว ถ้าเราไปสัมผัสเราก็จะให้มันปิด ซึ่งเราก็จะเขียนได้ว่า เราไม่เขียนได้ว่า เราเราก็ก๊อปมาเลยป้าบอ่า เปลี่ยนจาก tween เรา open เป็น tween dot close ปึ๊บ value เท่ากับ false โอเค ประมาณนี้ เราไปดูผลลัพธ์เลย ก็คือเราเป็นคนเปิดปิดประตูเองทั้งหมดนะผม เห็นไหมมันจะไม่ปิดเอง เราต้องมาเดินปิดเอง เอ๊ะแต่เมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงสำหรับวะเอ๋อะไรแล้วนั่นอืมทำไมมีเสียงสองครั้งอะโอเค โอเค สาเหตุเมื่อกี้ก็เป็นเหมือนเดิมเพราะว่าผมไปใส่ end ปิดตรงนี้อีกแล้ว ก็คือมันต่างจากฟังก์ชันที่เราเขียนตอนนั้นนะผม ก็คือว่าเราใช้ if กับ elif ในนี้เลย คือมันรวมอยู่ใน ทุกคนสังเกตกรอบฟังก์ชัน อันนี้มันจะเป็นอันเดียวกัน มันจะจบแค่ในนี้ ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาจากเงื่อนไขข้างบนตรงนี้ ถ้าเกิด value เท่ากับ false ถ้าเกิดมันไม่ใช่ false มันเป็น true มันก็จะมาเข้าตรงนี้แทน ก็คือมันต่างจากสคริปต์วันที่แล้วผมผมสับสนนิดหน่อย ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับสคริปต์ในการแตะเปิดปิดประตู เดี๋ยวลอง test สักครั้ง น่าจะถูกแล้วนะทุกคน กดปุ๊บ ไม่กดสิ แตะ อ่ะ แค่นี้ แล้วแตะอีกครั้งเพื่อปิด อ่ะ เห็นไหม มันก็จะไม่มีการทำงานรวนหรือซับซ้อนอะไรอีกเลย โคตรง่ายเลยทุกคน หรือถ้าทุกคนไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ก็เหมือนเดิม อยากให้ผมสอนอะไรก็บอกได้ แต่ถ้าไม่บอกผมก็สอนเอง <laughs> ผมก็จะสอนเกี่ยวกับประตูอยู่น่าจะจนกว่ามันไม่มีอะไรรู้อะ ก็คือที่ผมทำเกี่ยวกับประตูที่ไม่ใช่ว่าผมทำเป็นแต่ประตูนะ ก็คือประตูมันใช้ได้หลายรูปแบบไงมันมีทั้งปุ่มทั้งเปิด เดี๋ยวพี่หน้าผมมาสอนแบบประตูแบบคีย์การ์ดแบบกุญแจก็ได้ โอเค สำหรับ อี พี นี้ประตูเหล็กอันเบิ่มเหมือนเดิมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนครับผม บายบาย